สวัสดีครับ ผมครูม่อนนะครับ วันนี้มาเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันการหาโดเมนและเรนจ์นะครับ เป็นคลิปที่ 3 นะครับ เงื่อนไขและข้อจำกัดเป็นทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีเรื่องของเศษส่วนนะครับ ตัวส่วนห้ามเป็น0เรื่องของรูทนะครับ แล้วก็เรื่องของการยกกำลัง แล้วก็ค่าสัมบูรณ์นะครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ จงหาโดเมนและเรนจ์ของฟังก์ชันนี้นะครับ คือ y เท่ากับ 3 ส่วนด้วย absolute x บวก3นะครับลบ4นะครับ หลักการหานะครับขั้นแรกนะครับ เราหาที่โดเมนก่อนนะครับ เป็นโดเมนของฟังก์ชันนะครับ เงื่อนไขเป็นเศษส่วน แสดงว่าตัวส่วนต้องทำไมครับตรงกับข้อ 1 ตัวส่วนห้ามเป็น 0 นะครับ ก็เลยเอามาตั้งว่า absolute ของ x บวก3นะครับลบ4ต้องไม่เท่ากับ 0 แบบนี้นะครับ จากนั้นย้ายลบ4ไปอีกฝั่งหนึ่งก็แสดงว่า x บวก3ของเราเนี่ย ในค่า absolute นะครับ จะต้องไม่เท่ากับ 4 ถอด absolute นะครับ กลายเป็น x บวก 3 ไม่เท่ากับบวก 4 นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ x บวก 3 ไม่เท่ากับลบ 4 นะครับ ย้ายฝั่งไปนะครับ กลายเป็น x ตัวนี้ก็ต้องไม่เท่ากับ 1 กับอีกตัวหนึ่งคือ x ต้องไม่เท่ากับลบ7ถูกไหมครับ ก็เลยกลายเป็นโดเมนนะครับ โดเมนของ ฟังก์ชันนี้นะครับก็คือจะต้องเท่ากับจำนวนจริงนะครับ ลบด้วยเซตของ 1 แล้วก็ลบ7นะครับ ที่ห้ามเป็น มาหาเรนจ์ของฟังก์ชันกันนะครับ การหาเรนจ์ของฟังก์ชันขั้นแรกนะครับ ต้องสลับที่กันนะครับ เอาก้อนที่เป็นตัวล่างนะครับ โยกขึ้นไปคูณ เอา y ลงมานะครับ กลายเป็น absolute ครับ x บวก3นะครับลบ4นะครับ เท่ากับ 3 ส่วน y นะครับ จากนั้นย้ายลบ4มาอีกฝั่งนะครับ กลายเป็น absolute ของ x บวก3นะครับ จะเท่ากับ 3 ส่วน y บวก 4 แบบนี้นะครับ ผลจากการถอด absolute ต้องมากกว่าเท่ากับ0ใช่ไหมครับในข้อ 5 นะครับ ฉะนั้นผลลัพธ์จากการถอด absolute ก็คือฝั่งขวาก็คือ 3 ส่วน y บวกกับ 4 ตัวนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็น 3 ส่วน y นะครับ บวก 4 ตัวนี้จะต้องมากกว่าเท่ากับ 0 ครับ ต่อนะครับ เปลี่ยน 4 ตัวนี้ให้กลายเป็น 4y ส่วน y นะครับ จะได้บวกกับ 3 ส่วน y ได้ ก็เลยกลายเป็น 3 ส่วน y บวกกับ 4y นะครับ ส่วน y ยังคงมากกว่าเท่ากับ 0 อยู่ ดังนั้นผลบวกก็จะกลายเป็น 4y บวก 3 นะครับ ส่วนด้วย y นะครับ ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 เอามาเขียนเส้นจำนวนนะครับ ตัวแรกนะครับคือตัวนี้คือลบ3ส่วน4ครับ ข้างล่างตัว y ตัวนี้ก็ต้องเป็น 0 นะครับ จากนั้นใส่เครื่องหมายบวก ลบ บวก เอาตัวที่มากกว่า 0 ใช่ไหมครับ ก็เลยกลายเป็นวงกลมขาวที่ 0 วงกลมดำที่ลบ3ส่วน4นะครับ ลากไปทางฝั่งบวก ลากไปทางฝั่งบวก ก็เลยเป็นคำตอบนะครับมาตอบตรงนี้นะครับ ขออนุญาตตอบตรงนี้เนื่องจากว่าที่ไม่พอแล้วคำตอบของเรนจ์นะครับ ก็เลยกลายเป็นลบ infinity นะครับ ถึงลบ3ส่วน4นะครับ แบบวงกลมทึบ union กับนะครับ ไม่เอา0นะครับ0ถึง infinity ครับ โอเคนะครับ ได้ทั้งเรนจ์แล้วก็โดเมนก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้จบแล้วครับ สวัสดีครับ